รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าของเรา เป็นสัมมาสัมพุทธะ ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบตรัสรู้โดยชอบด้วยพระองค์เอง เป็น ผู้ให้กำเนิด พระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเนี่ย ทรงเป็น ผู้ สถาปนาหรือก่อตั้ง พระพุทธศาสนา ในความหมายก็คือประดิษฐ์ สร้างสรรค์ องค์ความรู้ที่เกิดจากพระปัญญาตรัสรู้ของพระองค์ เพราะฉะนั้นชาวพุทธโดยเฉพาะในฝ่ายเถรวาทเนี่ย จึงถือว่าการค้นพบสัจธรรม เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้า พระองค์เป็นผู้ค้นพบ ส่วนคนที่สืบต่อนำมาเผยแผ่ เป็นเหมือนนักนวัตกรรม คือไม่ได้สร้าง องค์ความรู้เกินเลยพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกสี่สิบห้าเล่มเนี่ยเป็นองค์ความรู้ ที่ พระพุทธเจ้าได้ ประทานให้เรามา ในฝ่ายเถรวาทเนี่ยถ้าใคร ไปสร้างพระไตรปิฎกใหม่ เสนอองค์ความรู้ที่มันไม่มีในพระไตรปิฎกเนี่ย คือกลายเป็นนักประดิษฐ์ องค์ความรู้ขึ้นมาเนี่ย ก็จะไม่เป็นที่ยอมรับ ในฝ่ายเถรวาทนะ แต่ในฝ่ายมหายานเนี่ย มีพระสูตรที่ค้นพบใหม่ ระยะหลังๆนอกเหนือจากที่ เรามีในพระไตรปิฎกของเรา เพิ่มเข้ามา ในฝ่ายฝ่ายเถรวาทเราก็เลย ถือว่า ฝ่ายมหายานเนี่ยประดิษฐ์อะไรเพิ่มเติมเข้ามา นั่นก็เป็นข้อถกเถียงที่ทำให้แตกเป็นนิกาย พระอรรถกถาจารย์ผู้อธิบายพระไตรปิฎก เป็นนวัตกร คำสอนต่างๆที่เราตีความแม้ในมหาจุฬาก็เป็นนวัตกรรม การประยุกต์ใช้พระไตรปิฎก ในการเรียนการสอนในการศึกษา ก็เป็นนวัตกรรม นวัตกรรมที่มาจากพระไตรปิฎก มันเป็นพุทธนวัตกรรม นวัตกรรมคือ อะไร ก่อนจะไปเรื่องนั้นให้ ข้อมูลนิดหนึ่ง คนจีนบอกว่าเขาประดิษฐ์สิ่งสำคัญให้กับโลกสี่อย่าง ก็คือเข็มทิศ ดินปืน การทำกระดาษ และก็การพิมพ์ แต่เอาไปใช้ประโยชน์ ไม่ได้เต็มที่ จีนประดิษฐ์เข็มทิศ แต่ผู้ใช้ที่ไปปรับปรุงเป็นนวัตกรรม อยู่ในยุโรป โคลัมบัส ค้นพบทวีปอเมริกา ดินปืนคนจีนสมัยก่อนก็ทำได้แค่ บั้งไฟอะนะ พลุ แต่อเมริกา ทำจรวดไปดาวไปโลกพระจันทร์ การทำกระดาษก็ให้กูเทนเบิร์กไปพัฒนา ทั้งการพิมพ์ด้วย เพราะฉะนั้น ตัวที่เอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยมันคือนวัตกรรม นวัตกรรมคืออะไร นวัตกรรมเกิดขึ้นเมื่อใครบางคนเนี่ย พัฒนา หรือเพิ่มเติมต่อยอดให้กับสิ่งที่ประดิษฐ์ไว้แล้ว ภาษาไทยก็ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน นวัตกรรมคือสิ่งที่ทำขึ้นใหม่ แปลกจากเดิมซึ่งอาจเป็นความคิดวิธีการอุปกรณ์ ซึ่งก็ไม่ค่อยต่างจากถ้าคำนิยามนี้มันสั้นไป จึงอยากจะขยายความ สิ่งที่ทำขึ้นใหม่ใช้ความรู้ความคิดสร้างสรรค์ ในการพัฒนาต่อยอดสิ่งประดิษฐ์ ตรงนี้ต้องพูดให้ชัดเจน เพราะเรามีองค์ความรู้ในพระไตรปิฎกเหมือนสิ่งประดิษฐ์ เป็น invention สองพันห้าร้อย กว่าปีเนี่ยเรามี innovation ตลอด การพัฒนาต่อยอดการตีความ แล้วก็ปรับใช้ประโยชน์ ดังนั้นตัวนวัตกรรมเนี่ย มันเป็นการนำสิ่งประดิษฐ์หรือสิ่งค้นพบที่มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีหรือองค์ความรู้เดิมเนี่ย มาบูรณาการเข้ากันจนเกิดองค์ความรู้ใหม่วิธีการใหม่ ในการสร้างผลผลิตหรือการให้บริการ ก็โยงมาที่พุทธศาสนาเช่นเดียวกัน องค์ความรู้ที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเรามันพัฒนาต่อยอด เวลาท่านทำวินิพนธ์ มันก็เป็นนวัตกรรมได้ ถ้าเรามีสิ่งใหม่ อาจารย์เขาจะถามว่า เวลาทำวินิพนธ์เนี่ย มีอะไรเสนอใหม่ไหม เขาทำกันไว้แล้ว ในสาขาที่เรากำลังจะทำ แต่เขาทำไว้ตอบปัญหาแค่นี้ มันยังยังมีปัญหาใหม่มุมมองใหม่ ที่ยังไม่ได้ตอบ ที่ยังไม่ได้ค้นคว้า เราก็จะต้องสรุปประมวล งานวิจัยเดิมเขาเป็นอย่างไร อันนี้องค์ความรู้เก่า แล้วก็เราก็มาเพิ่มของใหม่ที่เป็นของเราเข้าไป พัฒนาต่อยอด เราก็จะมีและมาบูรณาการเป็นองค์รวม ซึ่งเป็นของเรา งานวินิพนธ์มันจึง มองข้ามของเดิมไม่ได้ องค์ความรู้ในที่ท่านค้นพบที่ท่านประกาศไว้ในพระไตรปิฎก หรือครูบาอาจารย์ท่านว่าไงเราก็ต้องเรียน เราจึงต้องเรียนภาษา เช่นภาษาบาลี ไม่งั้นเราก็ไม่ได้เข้าถึงองค์ความรู้เหล่านั้น เสร็จแล้วเราก็นำมาตีความขยายความ ประยุกต์ใช้ ช่วงนี้แหละเป็นนวัตกรรม เป็น innovation นวัตกรรมจึงเป็นการบูรณาการของเก่าของเดิม เข้ากับสิ่งใหม่ที่เรากำลังนำเสนอเชื่อมโยง ประสานกัน เวลาที่เราพูดถึงนวัตกร innovator อย่าง Steve Jobs เขาเสนอ iPhone iPad มันเป็นเอ่อมันเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่อยู่บนฐานของสิ่งที่มีอยู่แล้ว เป็นสมาร์ทโฟนมันมีโทรศัพท์อยู่แล้ว ที่มีคน ค้นพบ ประดิษฐ์ขึ้นมา มีกล้องถ่ายภาพ มีคอมพิวเตอร์ มีอินเทอร์เน็ต มีเครื่องบันทึกเสียง ทุกอย่างก็เอามารวมอยู่ใน iPad iPhone แล้วแต่เราจะคิดถึง ไอ้อะไรที่เขามีอยู่แล้วมาใส่เข้าไปอีก เยอะแยะไป เพราะฉะนั้นตัว คนอย่างสตีฟ จ็อบส์จึงเป็น innovator เป็นนวัตกร คนไทยเนี่ย เราไม่ค่อยนิยมในเรื่องของ การประดิษฐ์ เราไม่ค่อยเรียน Pure Science วิทยาศาสตร์บริสุทธิ์ ไม่ทำวิจัยตรงนั้น เราเรียนในสิ่งที่มัน make money ทำรายได้ ไปเอา องค์ความรู้มาจากตะวันตกมาจากญี่ปุ่น แล้วเราก็มาปรับใช้ ในบ้านเมืองเรา อาจจะเป็นว่าคนของเราน้อยแต่เราต้องพัฒนาประเทศ เราก็เอาองค์ความรู้ทั้งหลายมาพัฒนาต่อยอด ดูว่ามันเกิดที่ไหนในโลกที่เขาทำวิจัยทำความรู้เอาไว้ โดยเฉพาะในด้านพุทธศาสนาเนี่ย มีองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นมากมาย มหาวิทยาลัยในญี่ปุ่นนิยมให้คนทำวิจัย ตั้งแต่ปริญญาตรีเลย แต่เป็นภาษาญี่ปุ่น หลวงพ่อจิ้งศิลป์มรณภาพแล้ว เป็นประธาน สถาบันสมทบ ของเราที่ไต้หวันท่านเรียนจบจากญี่ปุ่น หนักในวิจัย ใครจะเรียนมหาจุฬาที่ไต้หวัน ที่เกาชุง ต้องทำวิจัย ปรากฏว่าจบยากกว่าที่มหาจุฬาประเทศไทย จบมหาจุฬาที่โน่น
เนี่ยเนี่ย
เพราะ เน้นองค์ความรู้ ญี่ปุ่น ชอบวิจัย แต่ก็ต่อยอด องค์ความรู้ จากตะวันตกหลังสงครามโลกครั้งที่ สอง ที่จริงตั้งแต่ว่าก่อนสงครามโลกตั้งแต่สมัยเมจิ ญี่ปุ่นจะมีสโลแกนว่า เทคโนโลยีฝรั่ง จิตวิญญาณญี่ปุ่น สมัยเมจินะสมัยรัชกาลที่ห้าเมจิของญี่ปุ่น ไปศึกษาเทคโนโลยีของตะวันตก ด้วยจิตวิญญาณ ของญี่ปุ่น ผสมผสานต่อยอด เป็นเทคโนโลยี ของญี่ปุ่นในปัจจุบัน จิตวิญญาณญี่ปุ่นที่แสดงออกใน นวัตกรรมของญี่ปุ่นก็คือ พุทธศาสนานิกายเซน เซนจึงแทรกซึมเข้าในวิถีชีวิตในวัฒนธรรม ของคนญี่ปุ่น ทุกเรื่องตั้งแต่ยุคซามูไร ซามูไรก็ต้องไปเรียนเซน นักปกครอง ศิลปะทุกอย่าง เป็นการนำเอาเทคโนโลยี เดิมบ้างตะวันตกบ้างผสมผสานกับพุทธศาสนา เป็น พุทธนวัตกรรม ตัวเซนนั่นแหละ ทำให้เกิดพุทธนวัตกรรมในญี่ปุ่น อธิบายความหมายของนวัตกรรม ให้ฟัง จีนปัจจุบันนั้น เรียน learn lesson เรียนความเรียนรู้ว่าเพียงแต่ประดิษฐ์อย่างเดียวไม่ทำให้มั่งคั่งร่ำรวย จีนก็ไปเอา เทคโนโลยีเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจากตะวันตกมาใช้ต่างประเทศมาใช้ แล้วก็มาปรับปรุงเป็นนวัตกรรมของตนเอง ขาย จนร่ำรวย เป็น มหาอำนาจทางเศรษฐกิจระดับสองของโลก รองจากสหรัฐอเมริกาในปัจจุบัน สถาบันวิจัยในจีนได้ทำแบบสอบถาม นักศึกษาต่างประเทศที่อยู่ในจีน เมื่อปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้ว ว่าชอบนวัตกรรมอะไรมาก ในจีน เขาก็ตอบว่าชอบ High Speed Train จีนพัฒนาไอ้ ไอ้รถไฟความเร็วสูงที่จริงมันเป็นเทคโน ตัวประดิษฐกรรม ของญี่ปุ่นและก็เยอรมัน จีนซื้อมารับมาเอาเทคโนโลยีมา แล้วได้เปรียบตรงที่ประเทศกว้างใหญ่ไพศาล ทำ รางรถไฟความเร็วสูง สองหมื่นสองพัน ไมล์วิ่งกันไปถึงทิเบต แล้วก็จะมาที่ไทยด้วยไปสิงคโปร์ อาลีเป ก็เป็นสิ่งที่คนจีนหรือคนต่างประเทศในจีนชอบ มีคนใช้หลายร้อยล้านคน ไม่ต้องถือเงินสด แล้วก็มีจักรยาน ที่ รูดบัตรไปไหนก็ปั่นจักรยานไปถึงอีกที่หนึ่งไม่ต้องเอามาคืนเขาเลยเช่าอะนะ ไปถึงสถานีก็ไปคืน แล้วคนก็มาเอาไปต่อเช่ากันอยู่อย่างเงี้ยทั่วโลกเอ้ยทั่วประเทศจีน ประเทศไทยก็เริ่มใช้เลียนแบบจีน ในแคมปัสในมหาวิทยาลัยบางแห่ง อันที่สี่ก็ตอนนี้กำลัง คึกครื้นมากก็คือ เรื่องของ Delivery Online Shopping นี่ยกตัวอย่างว่า เวลาเขาพูดถึงนวัตกรรมเนี่ย เขาจะนึกถึง profit ผลตอบแทนผลกำไร ทำยังไงที่จะได้ให้มันได้ประโยชน์ มูลค่าเพิ่ม มันจึงเป็นแรงกระตุ้นให้เกิดนวัตกรรม ตัวนวัตกรรมนี่แหละที่เป็นตัวกระจายรายได้ ในประเทศ ในอเมริกานี่ที่มันเข้าสู่ยุค ข้อมูลข่าวสารเนี่ย คนอย่างบิลเกตส์คนอย่างสตีฟจ็อบส์เนี่ย ได้ สร้างรายได้ จนตัวเองเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกในอย่างสตีฟจ็อบส์ติดต่อกันสิบปีเนี่ย ตลาดหุ้นอะไรขึ้นมากเนี่ย แต่ในความหมายหนึ่งคือมันการสร้างรายได้ต่อหัวต่อคนของประชากรให้มันเพิ่ม เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยที่เราจะพัฒนา ไปตามยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมันจึง มุ่งนวัตกรรม เหนื่อยน้อยแต่ได้เงินมาก ใช้สมอง ถ้าเขาเรียกว่า less for more ไม่ใช่ more for less ถ้าเราไม่มีนวัตกรรมเราก็เป็นลูกจ้างฝรั่งลูกจ้างญี่ปุ่น ทำงานไป ทำงานหนักได้เงินเดือนน้อย ผลตอบแทนเขาเอาไปหมด แต่ Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ย less for more ทำงานน้อยลง ได้เงินมากขึ้น แต่ยังไม่ได้ทันไปไหนนะโควิดเล่นงานซะก่อน เดี๋ยวฟื้นมาเราเอาใหม่ มันต้องมี stimulation มีแรงจูงใจมี incentive ว่าทำไมเราจึงจะต้องใช้นวัตกรรม ไม่งั้นเนี่ย ไม่มี profit ไม่มีผลประโยชน์ไม่มี benefit รองรับเนี่ยเราไม่ทำอะไร แต่ในประเทศที่เขาพัฒนาก้าวหน้าเนี่ยเขาเห็นประโยชน์จากนวัตกรรม เขาจึงลงทุน เขาจึงมีวิจัยมากมาย เพื่อให้เกิดที่เรียกว่า อาร์ แอนด์ ดี Research and Development Research เนี่ยตัวสร้างนวัตกรรม แต่เอามาเป็น Develop พัฒนาต่อยอด อาร์ แอนด์ ดี คือนวัตกรรมนั่นแหละ พัฒนาต่อยอดไป ทีนี้ ถ้าเราไม่เห็นประโยชน์ของ <coughs> การพัฒนาต่อยอด เราก็ไม่ทำ และเราก็อยู่เช้าชามเย็นชาม และเราก็ใช้เทคโนโลยีของเขา จ่ายสตังค์ให้เขา เรื่อยไป ทีนี้ ลองมานึกถึง แรงจูงใจใน นวัตกรรม ทางพระพุทธศาสนาเรียกว่า Buddhist Innovation เพื่อเห็นภาพรวม แรงจูงใจ ในการทำนวัตกรรมเนี่ย ตัวอย่างสำคัญคือเรื่องพระไตรปิฎก ตั้งแต่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานพระไตรปิฎกบันทึกไว้ด้วย ความจำของมนุษย์ สวดกันเนี่ย ตั้งแต่พศหนึ่งมา พระจะท่องจำ สาธยายตั้งแต่พระอรหันต์ห้าร้อยรูปที่สังคายนากันมีพระมหากัสสปะเป็นผู้นำตกลงว่าพระเจ้าสอนอะไรแล้วก็ท่องท่องแล้วก็สอนต่อต่อกันมาเนี่ย ใช้ความจำ เขาเรียกการศึกษาแบบมุขปาฐะ บอกปากเปล่าปากต่อปาก การทรงจำพระไตรปิฎกจึงเป็นที่ยกย่องมาก ในช่วงพศสี่ร้อยสามสิบเมื่อพุทธศาสนาเข้าไปในศรีลังกา เกิดสงคราม เกิดข้าวยากหมากแพง พระที่จำพระไตรปิฎกอดตายโดนภัยสงครามมรณภาพไป เกิดความวิตกกังวล ถ้าพระที่ทรงจำพระไตรปิฎกมรณภาพไปหมดพุทธศาสนาสูญหายไปจากโลกแน่ พระไตรปิฎกไม่มีแน่ ไม่เหลือ ก็เลยเกิดพุทธนวัตกรรมขึ้นมาก็คือ ความจำเป็น ไม่ทำพุทธศาสนา สูญหายไปจากโลกนี้ มันจะต้องมีแรงจูงใจ พอสงบขึ้นมาพระเจ้าแผ่นดินในศรีลังกาจึงให้มีการ จารึกหรือจารพระไตรปิฎก จากความจำคน ของพระเนี่ย ลงในคัมภีร์ใบลาน ครั้งแรกที่ศรีลังกา ประมาณพศสี่ร้อยสามสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ ก็ทำให้ ยั่งยืนใช่ไหม การรักษาองค์ความรู้ของพระพุทธเจ้า มั่นคงขึ้น แต่มันก็มีข้อ ด้อย พระไตรปิฎกสี่ แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ใช้ใบลานไม่รู้กี่ผูก ก๊อปปี้ทีก็ใช้เวลามาก จะอ่านก็ หากันยาก ก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อย จนกระทั่ง มีการแพร่หลายในเรื่องของ เทคโนโลยีด้านการพิมพ์ ก็เอาเทคโนโลยีในการพิมพ์เนี่ยมาพิมพ์พระไตรปิฎกเป็นหนังสือ นวัตกรรมช่วย ในการรักษา พุทธศาสพุทธพจน์ และในการศึกษาพระไตรปิฎก ใบลานเนี่ย มีแค่ผูกมีชุดสองชุด อย่างสมัยรัชกาลที่หนึ่งทำเสร็จก็ไปเก็บไว้ ที่หอมณเฑียรธรรมวัดพระแก้ว เอาไฟไหม้อีก ต้องหาฉบับคัดลอกกันฉบับต้นฉบับอะไรต่างยุ่งยาก ไม่สามารถจะทำก๊อปปี้เป็นร้อยเป็นพันได้ จนมี จนใช้เทคโนโลยีในการพิมพ์เข้ามา เห็นไหมว่านวัตกรรมเนี่ย มันต้องอาศัยเทคโนโลยี ที่สอดคล้องกับยุคสมัยนั้นๆ ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในโลกที่พิมพ์พระไตรปิฎกครบ ครบชุด หนึ่งพัน ชุด สมัยรัชกาลที่ห้า ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เมื่อครองราชย์ได้ ยี่สิบห้า ปี รัชดาภิเษกของรัชกาลที่ห้า พิมพ์พระไตรปิฎก หนึ่งพัน ชุดแต่ไม่ครบ สี่สิบห้า เล่ม ได้ สามสิบเก้า เล่ม สมัยต่อมารัชกาลที่เจ็ดพิมพ์ครบ สี่สิบห้า เล่ม แต่ สามสิบเก้า เล่มเนี่ยส่งไปทั่วโลก เคยไปญี่ปุ่นพามหาจุฬาไปที่ญี่ปุ่นที่มหาวิทยาลัยโอตานิ ก็ไปเจอเขาเก็บต้นฉบับ รัชกาลที่ห้าไว้ในห้องห้องเย็นห้องแอร์นะอย่างดีเลยครบเลย มหาจุฬาเรายังมีไม่ครบเลย หรือศูนย์ไปเยอะเลย แต่ญี่ปุ่นเก็บไว้อย่างกับทองคำ รักษา พุทธนวัตกรรม ในสมัยรัชกาลที่ห้า แล้วพอมีการพิมพ์พระไตรปิฎกเป็นหนังสือขึ้นมาเนี่ยท่านทั้งหลาย เกิดอะไรขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษา แต่ก่อนนี่ใครจะเรียนพระไตรปิฎกต้องไปหาคัมภีร์ใบลานมาอะไรมามันเรียนได้ไม่ครบ สี่สิบห้าเล่ม ไม่ครบ ปิฎกทั้งสาม แต่พอพิมพ์เป็นหนังสือขึ้นมาแล้ว สามารถเรียนได้ครบมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงจากเทคโนโลยีเนี่ย มีผลกระทบ ในการศึกษา พุทธนวัตกรรมด้านนี้มีผลกระทบต่อการศึกษาที่สำคัญ และผลกระทบนั้นก็คือสิ่งที่ ตกทอดมาถึงเราท่านทั้งหลาย ที่เรียนอยู่ทุกวันนี้ ขอให้สังเกตว่าปีที่พิมพ์พระไตรปิฎกคือ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก รัชกาลที่ห้าพิมพ์เสร็จ และทรงเห็นว่า ทำไมไม่ให้พระเรียนพระไตรปิฎก อย่างเต็มที่ สี่สิบห้า เล่ม ระบบการศึกษาภาษาบาลีแบบเดิมเนี่ย ท่านไม่เรียนท่านเรียนอรรถกถา commentary ของพระไตรปิฎก จึงสร้างสถาบันสถาปนาสถาบันการศึกษาชั้นสูงขึ้นมาเพื่อให้เรียนพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูง เรียกว่ามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สามปีหลังจากมีพุทธนวัตกรรมด้านการพิมพ์พระไตรปิฎกเป็นหนังสือ ปี สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า เปลี่ยนชื่อมหาธาตุวิทยาลัยเป็นมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เพื่อให้เป็นสถานศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูง ตามพระราชปณิธานรัชกาลที่ห้า เรียนพระไตรปิฎกที่พิมพ์มานั่นแหละ